น้องกีต้าร์นิภาพ
สวัสดีคร
ร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
เป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุนกี่ร้อยสมัยนะ
105 <chuckles> สมัยค่ะ <chuckles>
105 สมัย การันตีความสามารถเสียงร้อง
สุด
และก็ตอนนี้มาพร้อมกับลุคใหม่ที่สำคัญเพลงใหม่
นะ ครับ
บาทเจ้าของฮันนา นี
ยัง่ไงอ่ะ
แปลว่าอะไรคะ
ก็เป็นภาษาอีสานค่ะอาจจะลึกนิดนึง
ค่ะ
เออ
ลึกอ๋อ
แต่ว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะอะไรบาด
อะไรบาดหรือเปล่าเป็นแผลหรือเปล่า
อะไรบาดตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ใช่ค่ะความหมาย บาดเจ้าของหันหนาก็คือ
แปลว่ายังไง เออ
ทีตัวเองล่ะ ทีตัวเองล่ะยังทำได้เลยอะไรอย่างงี้เหมือนแบบ ฟีลน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห คนละความเข้าใจที่เรา
<chuckles>
ฟังชื่อเพลงครั้งแรกเลย
เออ
แล้วสำเนียงที่คุณนุ้ยพูดนี่ถูกไหมฮะ
ใช่ๆพี่นุ้ยพูดยังไงนะคะ
อีกทีซิเมื่อกี้
บัตรเจ้าของฮันนา
ถูกค่ะได้ได้
เออ
ทีตัวเองล่ะ
<chuckles>
ที่ตัวเองล่ะบัตรเจ้าของ
อ๋อ
เออ
ฮันนา
ทีตัวเองล่ะอะไรประมาณนี้
เออดูน่ารักดูน่ารักนะ
ที่เธอล่ะ ขึ้นมาเลย
น่ารักน่ารัก
เออ
ที่สำคัญยอดวิวพุ่งกระฉูดมากปล่อยมาวันนี้วันที่4เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้านแตกแล้ว 1,200,000 กว่าวิวเนาะ
<chuckles>
สุด
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างบอกความรู้สึกนิด
ยอด
โอ้โฮหนูดีใจมากเลยค่ะแบบ
นึง
น่าจะเป็นเพลงแรกที่แบบยอดวิวล้านแตกเร็วขนาดนี้ที่แบบ
อืม
เลย
ว่าร้องมา
เราเคยไปคุยกับครูสลาไหมเพราะว่าครั้งนี้ครูสลาเนี่ย คุมร้องเราบอกว่าอุ๊ยอัดแค่วันเดียวเองจากเพลงก่อนๆเนี่ย 3-4 วัน
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ปกติแบบเวลาใส่เสียงแบบ3วันหรือว่า3วันนี้แบบวันหนึ่งนี่แบบ4-5ชั่วโมงกว่าจะผ่าน
เออ แล้วทำไมรอบนี้น้อยอ่ะเออ
แต่ครั้งนี้ล่ะ
หนูก็ ตกใจเหมือนกัน <chuckles> ก็แอบถามครูอยู่ว่าครูคะเพลงนี้ต้องแก้ไหมคะหรือว่าอะไรยังไงครูว่า
ครูรีบเหรอคะ
มันดูเร็วไป
โอเคแล้วครูบอกว่าเออเสียง
เออ
เฮ้ย
เราโอเค แบบเสียงเราเต็มร้อยอะไรอย่างงี้
แปลว่าเหมาะแล้วเลยโอ
หรือว่าเพลงเนี่ย
ใช่
้
อาจจะแบบเหมาะกับร่องเสียง
ปกติหนูจะเสียงแหบ <chuckles> ใช่ค่ะ
อ๋อ
เหมาะกับร่องเสียงแล้วด้วยความที่อาจจะไปฝึกพัฒนามาด้วยแหละ ก็เลยบอกว่าวันหลังครูสลาคะเพลงหน้าก็คือวันเดียวพอเนาะ
<chuckles>
ตอนนี้ดังเปรี้ยงป้างเลยล้านกว่าวิวเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วก็วันนี้ ขอฟังเสียงร้องสดๆนะคะ
ได้เลยค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
บาทเจ้าของฮันนากีต้าร์นิภาพรค่ะ
บาดเจ้าของอันนา บาดเจ้าของอันนา เมื่อยได้อายสถานะแฟนแบบว่าเฮ็ดหยังก็ผิดทุกอย่างสิเว้าสิติงคิงดังอยากไปหยังก็ห้ามเบิดสุอัน เล่นโซเชียลก็สงสัย แนมเบิ่งไผก็ผิดกัน ปานว่าตั้งค่าปิดกัน บาดเจ้าของหันนา เห็นกับตาว่าไอไปกดใจว่าไอคอมเมนต์ไผแชทไลน์ไอลอยทัก ขอว่าฮักเป็นเครียดบักคักปานคนอกหักก็อดเอาเรื่อยมา อย่างน้ำกันจากหันไปแนมไผสิทธิ์มือออกไวไวจากยานผู้ใดว่าขอว่าฮักน้องเลยบ่ซอ บ่ผิดก็ยังเป็นคนง้อไอละบ่คิดน้ำกัน เห็นกับตาว่าไอไปกดใจว่าไอคอมเมนต์ไผแชทไลน์ไอลอยทัก ขอว่าฮักเป็นเครียดบักคักปานคนอกหักก็อดเอาเรื่อยมา อย่างน้ำกันจากหันไปแนมไผสิทธิ์มือออกไวไวจากยานผู้ใดว่าขอว่าฮักน้องเลยบ่ซอ บ่ผิดก็ยังเป็นคนง้อไอ้ก็คิดเบิ่งตี ลา บาดที่เจ้าของหันนา คือ เฮ็ดได้ทุกอย่าง
โอ้โห มามิติใหม่เพลงช้าที่เราเต้นได้
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ขอบคุณนะคะแม้จะเศร้าขนาดไหนก็เราจะแบบ
ใช่ค่ะเป็นเพลงแรกที่มีท่าเต้นด้วย
เออ มีอีกมือหนึ่งนะเมื่อกี้
ก็เพลงนี้ก็เป็นมี challenge เต้นแบบน่ารักน่ารักใน
นี
TikTok อะไรอย่างงี้
่
อุ้ยแต่เพลงน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
แปลว่าแบบ เนื้อหาจะแบบเศร้าๆเนอะ
ก็ไม
นี่
เชิงกับว่าเศร้าเป็น feel แบบอารมณ์แบบงอนแฟนแบบทำไมอ่ะผู้ชายมาห้ามฝ่ายหญิงห้ามโน่นห้าม
ไม่เศร้าขนาดนั้น
อ่า
นี่แต่ทำไมที่ตัวเอง
ที่ตัวเองไปกดไลค์อะที่ตัวเองไปเม้นน่ะ
ยังทำได้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ไปแซทไปแซทไปแซทไปแชท <laughs> ไปแชทกับเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไปเล่นกันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ search ว่าบาดเจ้าของฮันนา
บาดเจ้าของฮั่นน้าค่ะ
งั้นฝาก MV นิดนึงค่ะ
ก็ฝาก MV เพลงใหม่ของกีต้าร์ด้วยนะคะ ชื่อเพลงบาดเจ้าของฮั่นน้านะคะ เป็นเพลงที่ 4 ในอัลบั้มนักร้องลูกแม่ค้าก็ on air แล้ววันนี้นะคะ ที่ทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ โอ้โห ตอนนี้ยอดพุ่งเรื่อยๆเลยเพลงความหมายดี
นะ
ค่ะ
น่ารักมีท่าเต้นด้วยขอบคุณน้องกีต้าร์ นิภาพรค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ะ
ะ
ับ